ผู้ประกอบการเจ้าของร้านค้าใน TikTok ที่กำลังสนใจสร้างทีมหรือว่าฟอร์มทีมไลฟ์สดเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าของตัวเองใน TikTok วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้จะมีงานไลฟ์บน TikTok ให้แบรนด์ขายยอดทะลุเป้า ซึ่งจัดโดย Kalodata หัวข้อที่น่าสนใจก็มีจัดทัพทีมไลฟ์ยึดทำเลทองในโลกออนไลน์ ซึ่งบรรยายโดยคุณคิวนะครับแห่งเพจคยตหรือว่าใดๆในโลกล้วนการตลาด อีกหัวข้อที่น่าสนใจเลยก็คือเผยความลับไลฟ์สดระดับเงินล้านจากจีน ก็เป็นข้อมูลลึกๆนะครับว่าตอนนี้ที่จีนเขากำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วเราจะประยุกต์มาใช้ในธุรกิจของเราในไทยได้ยังไงจากคุณอเล็กซ์และสำหรับคนที่ใช้ Kalodata ผู้บริหารเขาก็จะมาบอกวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพในการไลฟ์นะครับดูข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังของเว็บไซต์ Kalodata ครับผมเองก็จะไปพูดในงานนี้ด้วยนะครับก็ไปพูดเรื่องของกฎในการไลฟ์ TikTok นั่นเอง พิเศษสุดปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลงทะเบียนตอนนี้ราคาลดเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับและสามารถรับแพ็กเกจของ Kalodata แบบระดับองค์กรได้ฟรี สิบห้า วัน มูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาทนะครับก็ร้านค้าใน TikTok ไหนที่กำลังจะหาไอเดียในการจัดทีมไลฟ์เนี่ยก็มาเจอในงานนี้กันได้นะครับ